สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณเป็นคนที่คนอื่นพูดถึงอย่างไร พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยเนาะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัวนะ ดูซิว่ามันจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณไหม เอ็ม ดี นะคะ S J H E W นะ คุณเป็นคนที่คนอื่นพูดถึงอย่างไร Seven of Cups นะคะ ทำท่าเหมือนจะมา ในที่สุดก็มาจริงๆด้วย Oh my god Nine of Cups คิดถึงจังเลย โห The Magician เป็นคนเก่งเนาะ เป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน อื้อหือ จิตใจประเสริฐเลิศล้ำ Queen of Cups นะคะ โห ใจดีมากๆเลย อู้ ใจดีแต่เด็ดขาดนะนี่ Justice นะคะ ใจดี แต่ไม่ได้ใจอ่อนกับคนบางคนกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คู่ควรนะคะ Oh my god Ten of Cups Cups ออกมาเยอะมาก น่าจะเป็นคนเซนซิทีฟประมาณหนึ่งเลยนะนี่ Cups ออกมาเยอะๆ แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวด้วยมากๆแน่นอน อืม อย่างแรกเลย จะบอกว่าบางคนก็จะงงแล้วก็สับสนใน character ของคุณนิดนึง น่าจะเป็นคนที่แบบว่ามีหลายเฉดนะคะ ชีวิตมีหลายรสชาติ หลายมุมมอง หลายแบบ หลายแง่ หลายมุม หรือว่าคุณเป็นคนที่แบบมีอัตราการเติบโตในชีวิตเนี่ย ค่อนข้างมีความเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆนะคะ อาจจะแบบตอนเด็กๆดูเหมือนเป็นคนเรียบร้อย หรือตรงกันข้ามเลยก็ได้ดูแก่นๆแต่โตมาเอ้า เข้าครัวทำกับข้าวเฉยนะคะ หรือว่า เอ่อ ดูเป็นคนนิ่งๆ แต่พอโตมา โอ้โห ทำงาน present พูดไฟแลบเลยนะคะ ก็จะมีแบบ เลเวลความแตกต่างในตัวคุณค่อนข้างเยอะ หรือเป็นคนที่แบบ มีไดนามิก มี มีความผสมอะหลายๆอย่างในตัวเองอะเป็นได้ทั้งคนบางคนก็จะมองว่าแบบ ดูเป็นคนดุก็ได้นะคะ หน้านิ่งๆหน้าอาจจะดุๆนิดนึงก็ได้ หรือแบบถ้าทำหน้าเรียบๆหน้าเฉยๆอะคนอาจจะ นึกไม่ออกว่าคิดอะไรอยู่นะคะ แต่ถ้าแบบเออยิ้มก็จะแบบอุ่นอบอุ่นละมุนละไมดูใจดี มี มีหลายด้านหลายอารมณ์ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ ตามช่วงอายุก็เหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปด้วย มันก็เหมือนกับการเติบโตเนาะ บางทีจะเรียกว่าเป็นความเติบโตทางด้านจิตวิญญาณก็ได้นะคะ แล้วก็บางทีอะ ปัญหาหรืออะไรบางอย่างอะมันก็หล่อหลอมทำให้เรา อืม ไม่ ไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนแปลงตัวตนหรอกนะ แต่มันเหมือนแบบ เราก็จะต้องปรับตัวเพื่อที่จะให้อยู่รอดให้ได้เนาะ เออ ชีวิตมันตอนนี้มัน มันเจอสถานการณ์ประมาณนี้อยู่ เราก็จะต้องทำตัวประมาณนี้ เราอยู่กับคนประเภทนี้ จะบอกว่าเป็นคนที่ปรับตัวเก่งมากก็ได้นะ คนที่ปรับตัวเก่ง มากแบบเนี้ยจะสามารถเอาตัวรอดได้ไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรแบบไหน สถานที่ใดก็ตามนะคะ เป็นคนที่แบบว่า ไม่แข็งไม่ตึงจนเกินไปอ่ะ แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินควรนะคะ เอ่อ มีความเข้าอกเข้าใจในความหลากหลายได้เป็นอย่างดีนะ อาจจะเป็นเพราะว่าว่าตัวเองมีความหลากหลายอยู่ในตัวก็ได้นะคะ ก็เลยเข้าใจว่า กับคนอื่นเนี่ย เอ่อ สภาวะแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน หรือเป็นคนที่ เห็นอกเห็นใจคนอื่นก็ได้นะ เข้าใจว่าแต่ละคนน่ะมีพื้นเพไม่เหมือนกันเนาะ มีที่มาที่ไปไม่เหมือนกัน คุณก็จะไม่ ไม่จัดไม่ตัดสิน ใครคนใดคนหนึ่งจากพฤติกรรมใดพฤติกรรมหนึ่ง แต่มีการจดบันทึกนะ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยซะทีเดียวนะคะ บางคนจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำงานได้หลากหลายมากๆค่ะ อาจจะแบบ เอ่อ เป็นคุณหมอ วาดรูปเก่ง ร้องเพลงได้ อะไรอย่างเงี้ย ทำได้หลายอย่าง ทำได้เยอะเนาะ หรือว่า เป็นนักขาย เป็น พี อาร์ เป็น เอ อี เป็นบัญชี เอ่อ เป็น Marketing <laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ ความสามารถเยอะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรแบบนี้ก็ได้นะ สนุกกับการแบบได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ได้จับงานอะไรใหม่ๆ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบอายุน้อยร้อยล้านอะ แบบร้านของชำ ร้านขายข้าวแกง ร้านขายลูกชิ้น ร้านขายน้ำแข็งใส คือแบบอาชีพเยอะนะคะ แบบได้มีโอกาสได้แบบลองทำงาน อะไรหลายๆอย่างนะ หรือแบบ มีโอกาสได้แบบไปสัมผัสผู้คนที่ทำงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือรอบตัวคุณอะรายล้อมไปด้วยแบบคนที่มากหน้าหลายตาหลายอาชีพ หลายเชื้อชาติ หลายวัฒนธรรม ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ใดๆก็ตามอะไม่ว่าคุณจะอยู่กับความหลากหลายแบบใดอะคุณมีความกลมกลืนกับกับสิ่งที่อยู่นะ จะแบบไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกแยกนะคะ ไม่รู้สึกแปลกแยก ไม่รู้สึกว่าตกใจ เอาเข้าจริงๆอ่ะค่อนข้างชอบด้วยซ้ำเนาะ รู้สึกเหมือนแบบอะไรที่เดิมๆก็จะอาจจะแบบดูน่าเบื่อไปนิดนึง อาจจะแบบเป็นคนที่ชอบความตื่นเต้นนิดนึง ได้ทำอะไรใหม่ทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบอ่ะปีนี้อาจจะอยากดำน้ำ ปีหน้าอาจจะอยากไปปีนเขา เหมือนแบบถ้ามีความท้าทายใดๆเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย ค่อนข้าง enjoy นะคะ ชอบแบบเออชีวิตมันไม่จืดเกินไปดีเนาะ มีอะไรเข้ามาใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งการเจอคนแปลกๆ ก็ก็ถือว่าเป็นสีสันของชีวิตคุณเหมือนกันนะ คุณไม่ไม่ได้ไม่ตกอกตกใจนะคะ อันจริงอันที่จริงอ่ะ กึ่งกึ่งว่าจะแฮปปี้ที่ได้มองเห็นผู้คนด้วยซ้ำไป ผู้คนที่คุณเห็นน่ะ หรือว่าเวลาใครเล่าเรื่องชีวิตประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนคุณสนุกอะเหมือนได้ดูหนังได้ได้เจอฉากต่างๆที่แบบเรื่องบางเรื่องคุณก็อาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสได้ไปอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่มีมีโอกาสได้ฟังอะค่ะ ก็เหมือนแบบมันทำให้คุณกลับมา มีพลังมีกำลังใจอะเนาะชีวิตของคนอื่นก็แบบสามารถจุดไฟในตัวคุณได้เหมือนกัน หรือว่าแบบทำให้คุณแบบเฮ้ยเออเรื่องนี้ไม่เคยคิดมาก่อน มันมีมุมนี้ด้วยเหรอ มันมีมุมนั้นด้วยเหรอ เอามากลับมาคิดมาตกผลึกนะคะ คนลักษณะเนี้ยจะเข้ากับคนได้ค่อนข้างดีนะ แต่ก็จะมีมีความอินดี้อยู่ในตัวเองเหมือนกันอะจะมีจุดที่แบบอินดี้อะบทไม่เอาก็ไม่เอาเลย แต่บทไม่ปฏิเสธก็ไม่ปฏิเสธอะไรเลยสักอย่างเดียวนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบเอออห่อหมกได้หมดนะคะ ได้หมดยังไงก็ได้ แต่แต่จะมีบางจุดอะที่เป็นจุดของตัวเองเหมือนกัน คือแบบอืมเช่นถ้าเป็นสายงานอะคุณอาจจะไม่ซีเรียสว่าจะต้องแบบเอ่อทำงานเกี่ยวกับตัวเลขได้ ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลได้ ทำงานตัดต่อได้ ทำงานข้าราชการได้ คือทำได้ทุกงาน แต่มีแต่ด้วยเนาะ แต่สายเอ่อสายอาหารไม่ได้เลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีบางจุดที่แบบเออชอบชอบที่จะได้เรียนรู้ก็จริง แต่แบบก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไร คือให้ลองทำอะลองได้ทุกอย่าง แต่ไม่ได้แปลว่าจะชอบทั้งหมด เออ ฟีลลิ่งประมาณนี้นะคะ ชอบลองนะ ชอบลองสนุกที่ได้รู้จักผู้คนใหม่ๆ สนุกที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ แต่ก็จะมีตัวเลือกในใจเหมือนกัน คือเหมือนลองอะ ลองขอให้รู้ว่าตัวเองชอบไหม ตัวเองรู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเปลี่ยนใจนะ ไม่ค่อยเปลี่ยนใจในที่นี้คือ อืม เช่น เอ่อ อ่า กลับไปเรื่องเมื่อกี้เนาะ เช่นสมมุติว่าไม่ ไม่ชอบเรื่องอาหารนะคะ ก็จะไม่ ไม่ไปแวะเบเกอรี่อะไรของหวานก็จะไม่แวะนะ คือไม่ชอบก็คือไม่ชอบ แต่เรื่องอื่นทำได้หมด แต่ในขณะเดียวกันก็คือแบบ อะไรที่ไม่ชอบก็ไม่ได้ไปวุ่นวายกับคนอื่นนะ ไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกับใครนะคะ ไม่ใช่แบบว่าอันไหนไม่ชอบก็ ไปช่างติช่างว่าเขาอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะไม่ก้าวก่ายใน ในความชอบของคนอื่นเช่นเดียวกันนะ หรือว่าแม้กระทั่งว่าสามารถสนับสนุนได้นะ ต่อให้ตัวเองไม่ชอบใช่ปะ หรือว่าเฉยๆกับเรื่องบางเรื่องอะ เอ่อ ยกตัวอย่างเนาะ สมมติว่า ไม่ได้เป็นสายเกมอ่ะ ไม่ได้เป็นสายเกม แต่ถ้า คนรอบข้างอะค่ะ เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นแฟน เป็นลูก เป็นอะไรอย่างเงี้ย ชอบเล่นเกมเงี้ย ก็จะไม่ได้แบบ ห้ามเขาไม่ให้เล่น เพราะเราไม่ชอบหรือเราไม่อินเนาะ ก็คือปล่อยให้คนอื่นมีความสุข มีอิสระได้เต็มที่ ไม่ ไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน ไม่เอาความ ความ ไม่ชอบของตัวเองไปใส่คนอื่นนะ คือแบบไม่ ไม่ยัดเยียดความเป็นตัวเองให้กับคนอื่นนะคะ คือตัวคุณคุณก็แฮปปี้ในแบบที่ตัวคุณเป็นแบบนี้เนาะ แต่ก็จะไม่ยัดเยียดให้คนอื่นเป็นเหมือนคุณ หรือว่าไม่ชอบเหมือนกับคุณ คือไม่ต้องเอามาเป็น พวกเดียวกันอะ แล้วก็จะไม่แบ่งใครเป็นฝั่งอะว่า ฝั่งนี้คือฝั่งที่ฉันชอบนะ เธอไม่ชอบปุ๊บ เธอจะเป็นฝั่งตรงกันข้ามทันที อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างเข้าอกเข้าใจคนอื่นนะคะ เข้าใจดีเลยแหละ เข้าใจดี อืม ถ้าเป็นคนที่มันก็จะมีคนบางกลุ่มที่เขาไม่ชอบคุณแบบไม่มีเหตุผลด้วยนะ คือแบบ ไม่รู้แหละ ไม่ ไม่ชอบนะคะ แต่ถามว่าคุณเดือดร้อนอะไรไหม คุณก็ไม่เดือดร้อนนะ รู้ว่ามีทั้ง รู้ว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆที่ในชีวิตของคนเราเนี่ย มันจะมีคนที่เขา โอเคกับเรา เฉยๆกับเรา ชอบเรา ไม่ชอบ หรือว่าเกลียดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจนะ แต่คือขอให้ต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกัน อย่าถึงขั้นว่าแบบมาล้ำเส้นนะ คือถ้าไม่มาล้ำเส้นนะ คุณจะไม่ ไม่ไปวุ่นวาย ไม่ไปก้าวก่าย ไม่ไปรบกวนหัวใจใคร แล้วก็จะไม่เอาเรื่องราวเหล่านั้นนะมารบกวนหัวใจของคุณด้วยเลยนะ ผู้คนน่ะ เอ่อ ค่อนข้างจะเซน เซนในเรื่องของความรู้สึกของคุณได้ เซนความใจดีอ่ะ คุณมีมิติความใจดี มีความอบอุ่น ที่จะแบบดึงดูดผู้คนเข้ามาหาคุณนะคะ บางคนเนี่ย อืม แม้กระทั่งสัตว์ก็ยังชอบคุณเลยนะ ต่อให้แบบไม่เคยเจอกันมาก่อนอะ มันเหมือนแบบมีรังสีมีออร่าอะไรบางอย่างที่แบบมันส่งออกมาแล้วแบบเป็นความอบอุ่นละมุนละไมอยู่ใกล้แล้วปลอดภัยไม่เป็นอันตรายนะคะ ภาพ ภาพของคุณในหัวของคนอื่นเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใครนะ แม้บางครั้งจะทำตัวแปลกๆก็ตาม มีอะไรแบบมีความอินดี้เป็นของตัวเองนะ แต่ เหมือน รู้ว่า ต่อให้คุณมีความฉลาดมีความสามารถ อะไรใดๆแค่ไหนอะ คุณจะไม่ ก้าวล่วงคนอื่นอะ ไม่ ไม่วุ่นวายนะคะ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดเนื้อร้อนใจ ไม่เอาเปรียบ ไม่เอาเปรียบผู้คน แม้กระทั่งคนที่ เอ่อ เขาไม่แฮปปี้กับคุณอะ โดยจะมีเหตุผลหรือไม่ก็ตามนะคะ คือต่อให้ไม่ชอบก็ไม่ ไม่ได้รู้สึกแบบถึงขั้นกับหมั่นไส้หรือว่าแบบอยากทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจอะ คือ อ่ะ ถ้าเกลียดก็คือไม่ชอบหน้าเธออะไรเงี้ย ฉันไม่อยากคุยกับเธอ แต่ไม่ ไม่ถึงขั้นว่าแบบ วางแผนหรือทำอะไรสักอย่างที่แบบ โอ๊ย หมั่นไส้ยายคนนี้จริงๆ ฉันจะต้องทำให้เธอเดือดเนื้อร้อนใจอะ ไม่รู้สึกแบบนั้นเนาะ ไม่รู้สึกแบบนั้นเลย ไม่ชอบแค่ไหนก็ ก็แค่ต่างคนต่างอยู่ ไม่ ไม่ถึงขั้นกับหาวิธีการมาทำให้คุณเดือดร้อน อืม แต่เนี้ย <laughs> มัน มันมีวิธีคิดได้อีกวิธีหนึ่งด้วยเหมือนกันนะ คืออย่างแรกอ่ะ เขาสัมผัสได้ว่าคุณไม่เป็นอันตรายต่อเขาใช่ปะ เขาก็ไม่จำเป็นต้องยุ่งวุ่นวายอะไรกับคุณ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันจะมีคนประเภทหนึ่งที่แบบงงกับคุณอ่ะ แบบ โอ้ ฉันจะทำยังไงกับมันดีนะ อะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะจัดการกับ กับคุณยังไงนะคะ ก็เลยแบบเออปล่อยไปแล้วกัน อันนี้คือแบบเลือกทางง่ายนะคะ เพราะเหมือนเขาเดาใจคุณไม่ได้อะ คือไม่รู้ว่าคนลักษณะแบบเนี้ย คนที่ดูใจดีอย่างเงี้ย คน คนที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยอะ เวลาโกรธขึ้นมา เวลาแบบ เอ่อ มันเกิดบางสิ่งบางอย่างฉุกเฉินอะไรขึ้นมาจริงๆอะ ไม่รู้ว่าอีกด้านหนึ่งของคุณอะ หรือว่ามุมมืดของคุณอะ เขาจะสามารถรับมือได้ไหม <laughs> เริ่มไม่มั่นใจว่าแบบ เฮ้ย มัน มันดูดีเกินไปนะ มัน มันดีจริงไหม มันแบบ มันมีด้านอะไรที่แบบมันน่ากังวลใจหรือเปล่านะคะ ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยก็สรุปกลับมารวบยอดเหมือนเดิมว่า งั้นก็ขอไม่ยุ่งละกันต่างคนต่างอยู่ไป อืม คุณก็เลยเหมือนแบบบางทีไม่ต้องไปทำอะไรในชีวิตเลยเนาะ เหมือนมีรัศมีอะไรบางอย่าง คอยดูแลคุ้มครองปกป้องตัวคุณเองอะโดยที่ไม่ต้องเปลืองแรงไม่ต้องเปลืองมือมากนะคะ แค่ เฝ้าดูเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างเงียบๆต่อไป ลักษณะคุณนะมันเหมือนมันมีความเงียบอะไรบางอย่างที่น่า พิศวงและสงสัยนะ แต่มันไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องลี้ลับอะไรนะคะ แค่มัน คนบางคนน่ะ หรือว่าคนส่วนน้อยอ่ะจะน้อยมากๆที่จะสามารถแบบ เอ่อเข้าไป ไปจนถึงส่วนลึกในใจของคุณได้อ่ะ คนส่วนส่วนใหญ่จะรู้จัก ได้ จากคุณจากภาพที่คุณสร้างอ่ะ แต่ตัวตนลึกๆเข้าลงไปข้างในอ่ะน้อยคนมากที่จะได้เจอคือแบบต้องเป็นคนที่ใกล้ใจจริงๆอ่ะคุณคุณถึงจะแบบเปิดให้เห็นบาดแผลหรือว่าเปิดให้เห็นอะไรบางอย่างที่มันอยู่ข้างในนั้นลึกๆอ่ะ คือไม่เราคิดว่าคุณไม่ได้มีเจตนาจะปิดบังอะไรใครนะเพียงแต่แบบ เรื่องบางอย่าง ก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้อยากให้ อืมสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นน่ะมันไปรบกวนความรู้สึกของใคร มันก็เลยจะมีมีมีมุมบางมุมที่บางคนเขารู้สึกเหมือนเขาเข้าไม่ถึงอ่ะอืมไม่รู้ว่าคืออะไรนะแต่แบบ มันมัน คือ ต้องใกล้ชิดจริงๆถึงจะจะได้รู้หรือได้รู้จักนะคะถ้าไม่ไม่ใกล้เนี่ยน้อยมากที่จะแบบได้สัมผัสแต่ถามว่า มันเป็นเรื่องอะไรที่แย่ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นไหมมันมันก็ไม่ใช่หรอกเนาะ เรารู้สึกว่าที่ที่คุณเก็บมุมบางมุมไว้หรือว่า ไม่ได้รู้สึกว่าอยากแบบ เอ่อ แสดงความเป็นตัวตนอย่างถึงที่สุดเนี่ย มันมีนัยยะการปกป้องคนอื่น หรือว่ามันคุณรู้สึกว่าทำแบบนี้แล้ว ทุกคนน่าจะปลอดภัยนะคะ <laughs> ไม่ได้แบบว่าเก็บความอำมหิตอะไรใดๆในใจไว้หรอกนะ แต่แบบ มัน เรารู้สึกว่าเหมือนมันอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่แบบ สะเทือนใจหรือเปล่าแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าอยากอยากให้คนอื่นสะเทือนใจไปด้วยหรือว่ามันมีมันมีมุมเศร้ามันมีมุมเหงาเหมือนกันที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราดีลกับเรื่องนี้ได้อะไม่อยากรบกวนคนอื่นนะคะมันก็มันก็มีแหละเนาะทุกคนมันจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เราแบบ เราอยากเก็บไว้คนเดียวอะไม่ได้รู้สึกว่าอยากอยากเผื่อแผ่ให้ใคร เอ่อทั้งเกรงใจด้วยเนาะเกรงใจก็มีส่วนเกรงใจ เกรงใจไม่อยากให้ เรื่องบางเรื่องอะบางทีมันเดี๋ยวมันจะไม่เป็นเรื่องไงเพราะเราไม่รู้ว่าคนที่ เอ่อเราไปพูดด้วยเนี่ยเขา handle เขารับมือกับเรื่องบางกับทุกเรื่องได้หรือเปล่ามันไม่ใช่ทุกคนที่สามารถแบบรับได้ทุกเรื่องไงฉะนั้นเรื่องบางเรื่องก็ขอ ขอเก็บเก็บเอาไว้ในใจคนเดียวแต่มั่นใจว่าถ้าเมื่อไหร่มีคนที่อยู่ใกล้ตัวใกล้ใจอะมีโอกาสได้รู้แน่นอนนะคะมีโอกาสได้รู้ แล้วคนสำคัญที่ว่าเนี้ย เอ่อ คนที่สามารถ พังทลายความอินดี้เนี่ยบอกเลยนะ ว่าถ้าเห็นแล้วว่าเขาจะรู้สึกว่าไม่ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้แบบเป็นเรื่องน่ากลัวหรือว่าอันตรายอย่างที่เขาคิดนะคะ มันเป็นเพียงแค่ความทุกข์อะไรบางอย่างที่คุณอยากจัดการแล้วก็อยากสะสางเองเท่านั้นเองนะ ใจดีมากเลยอะใจดีชนิดที่ว่าไม่อยากให้คนอื่นมาทุกข์กับ เรื่องของคุณเลย แม้แต่เรื่องเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่แค่ไหนนะคะ ค่ะเหล่านี้ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย